สวัสดีเพื่อนๆ เดี๋ยว วันนี้จะพาไปดูลูกสแตมป์สแตมป์คลอดแล้วดีใจมาก เดี๋ยวพาเดินไปดูเนาะ ดีใจมากเลยอะสแตมป์คลอดลูกสี่ตัวเนี่ยคลอดเมื่อวานตอนเย็น รอตั้งนานกว่าจะคลอด เดี๋ยวพาเดินไปดูนะ แตม แตมจ๋า แตมแม่ดูลูกหน่อย แม่ดูลูกหน่อย นี่ น่ารักไหม เหมือนพ่อมันเลยอะ พ่อมันเป็นชิวาว่านะ น่ารักไหม อืมตัวสีขาว มีตัวเดียวด้วยอันเนี้ย อืม แม่มาตามแหละ ไป เอาไปเลย ไหนแม่มัน แตมจ๋า แตม แม่มันกำลังเลี้ยงลูกมันอยู่ เดี๋ยวเมย์จะให้ดูตอนที่เมย์ทำคลอดเอง เมย์เป็นคนดึงออกมาเองเลย ชื่อ นี่ อันนี้เมย์คลอดทำคลอดเองเป็นคน ฉีกรกดึงลูกออกมาเลยดูสิ แตมมันห่วงลูกมันอะ <laughs> อีนะ ไม่ต้องขอนะไม่ให้ หวงเพราะว่าพ่อมันตายแล้วสงสารแม่มัน บ๊ายบาย บ๊ายบาย